มัดรวมภาพเชียร์ฑิฆัมพรลุคผมสั้นสวยขยี้ใจสาว เป็นนางเอกที่ยุคหนึ่งดังสุดๆสำหรับเชียร์ฑิฆัมพร ก่อนหน้านี้เธอได้ตัดผมสั้น เหมือนสมัยที่เข้าวงการบันเทิง และเล่นละครยุคแรกๆทำหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเชียร์เป็นทอมหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมายืนยันว่าไม่ได้เป็นทอม ตัดผมสั้นเพราะเปลี่ยนลุคโดยเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา เชียร์ได้ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจตัวเองว่ามีคนคุยแล้ว ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องเพศ จะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ สบายใจกับคนไหนมากกว่า ตอนนี้ก็คุยกับผู้หญิงอยู่ และทางเราก็ได้นำภาพของเชียร์ในลุคสาวผมสั้นมาให้ได้รับชมกันด้วยล่ะค่ะ จะเท่ขนาดไหนมาดูกันเลย